ที่ขุดเนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะมีที่ขุดโหดๆกันแล้ว แต่ว่าที่ขุดโหดๆเนี่ยก็ต้องมากับ rune โหดๆเช่นกันนะครับผม พี่ใส่ rune เป็น miner หมดเลยนะ สิบหก สิบหก สิบห้า นะครับ เป็น luck ล้วนๆแล้วครับ luck จากตัวของมันอยู่แล้วเนี่ยมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่พี่ใส่เนี่ยอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกคือเยอะมากๆเลยสุดๆเลยครับ แล้วถามว่า rune พวกนี้เนี่ยหายังไงให้ได้ไวๆนะครับ พี่ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้หรือยังว่าตรงนี้สามารถ loop ได้นะครับผม นี่เนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องตรงเข้ามาเนี่ย ตรงเข้ามานะ ขวามือก็จะเป็นลงไปที่ถ้ำแมกมานะครับ น้องตรงไปข้างในเลยครับผม นี่ตรงไปทางนี้นะ และทีนี้เราก็เจอกับพวก skeleton นะครับเนี่ยครับ loop ตามพี่นะ อ่ะ เดินมาตามพี่เลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ loop loop เจ้าตัวเนี้ยจะ drop เป็น rune สะท้อนด้วยนะครับผมนะ rune สะท้อนก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ rune สะท้อนหน้าตาอย่างนี้ นี่นี่นี่ส่วน rune ที่เป็น rune ที่ขุดเนี่ย หรือ rune ระเบิดนะครับ rune ที่ขุดเนี่ย rune miner เนี่ยจะ drop ด้วยจากตัวที่เป็นตัวระเบิดนะครับ นี่นี่ตัวระเบิดนะ ดูดิพี่จะได้ rune rune อะไรไหมโอ้ นี่นี่นี่ได้เป็น rune ระเบิดมาครับ เห็นไหม loop ไปเรื่อยๆนะ ตีเรื่อยๆ เคลียร์หมดเลยเพื่อให้มอนตัวอื่นเกิดนะครับ หลังจาก สาม ชั่วโมงนะ นี่พี่ก็ได้เป็นพวก rune พวกนี้มานะครับ miner เนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตึงเลยนะครับผม นี่ อ่า miner สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอได้อยู่ luck สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการหา rune ในครั้งนี้ก็มาหาที่นี่นะครับ นี่ loop ตรงนี้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอให้ได้ rune ดีๆแล้วกัน